แล้ววันนี้มาทำต้มยำกุ้งนะครับ
แล้วผมก็จะเป็นเชฟในวันนี้
ทีนี้ก็เป็นส่วนผสมนะครับ เป็นกุ้งกับปลาหมึกนะครับเท่าไหร่ไม่รู้ผงชูรส2ช้อนชาครับเกลือ2ช้อนชาแล้วก็มีน้ำปลา2ทัพพีครับน้ำมะนาว3ลูกนะครับ ก็คนอต้มยำครับ2ก้อนเลยก้อนเดียวก็ได้ ก็พริก4เม็ดนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หัวหอมนะครับ
เนี่ยน้ำกำลัง
แล้วก็เตรียมหม้อมา1หม้อครับใส่น้ำมาครึ่งหม้อนะครับ แล้วก็ตั้งเลย
และเชฟก็จะเอาไปตั้งนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ
ไอ้พวกทาสนรกไอ้สัตว์ไอ้หายเด็กควยมึงทำอะไร
เกลือไปนะครับ ก็ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอากุ้งกับปลาหมึกใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับรอเดือดต่อ รอกุ้งสุก นี่กุ้งกับปลาหมึกก็สุกแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ มะนาวกับน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสลงไปเลยนะครับ <laughs> แล้วเราก็คนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ อย่างท้ายแล้ว แล้วเราก็รอนะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้าที่แล้วนะครับเราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผู้ชิมก็คือโฟกนะครับ เราก็จะให้โฟกชิมกันเลยนะครับ
อร่อยไหมครับเฮ้ย
อร่อยไหมครับ
ไอ้สัตว์อร่อยว่ะเฮีย
แน่นอนครับ
เฮ้ยอร่อยจริง
เชฟใหญ่ทำเองนะครับเชฟใหญ่ทำเองนะครับ
มือใหญ่ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยที่คนหน้าแดก
ก็ได้กินนะครับ
ลองมาชิม
เดี๋ยวใส่ครับใส่ครับใส่ผมครับ
ข้าวดิ
เอ้ยผมโชว์เองครับ
เอาไปเลย เฮ้ย
อุ้ย ร้อน อุ้ย
เทเลยไงจะเวอร์กันไหม
เทเลยนะครับ
อุ้ยดูกุ้งดิเว้ย
โอ้โห
น่ากินจัดอะ
ดูเหมือนจะไม่พอนะครับ อุ้ยเหลือกุ้งตัวนึงครับ
เฮ้ย
ไม่ลงด้วยครับเอาลงแล้วหมด
ไอ้วะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
มามึง
ไอ้เหี้ยไฟลอยไอ้สัส
นี่ปลาหมึกอยู่ไหนไม่เห็นปลาหมึกเลย นี่พี่น้องดูนี่นี่ สัตว์จืดชิบหาย